สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ วันนี้เราก็จะพาสาวนุ่นดัมซิ่งนะคะ เรามาทำบุญเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปรดน้ำมนต์นะคะ กับหลวงตานะคะ สาวนุ่นอยู่ข้างหลังค่ะ นี่ เราจะมารอหลวงตาอยู่กุฏิไหนกุฏินี้แน่เลย ยังไม่รู้นะคะว่าหลวงตาจะมาหรือยัง นอน อวยพรวันเกิดให้เมียหน่อย
ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ
<laughs>
มีเงินเยอะๆแบ่งบ้าง
เก็บเงินเยอะๆแบ่งมั่งเรียกว่าแนวใด
ไม่ต้องเก็บไว้คนเดียวหรอก
อะไรนะ
นี่เก็บเงินเยอะๆแบ่งมั่ง นี่มารออยู่นี่
อืม
ศาลาพักใจ อุ้ยแมง อุ้ยแมง โอ้ลมเย็น
เอ๊ะตกวะนั่งดีๆแล้ว
นี่ค่ะก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ สาวนุ่นน้ำซิ่ง แล้วก็จะมารอพระก่อนนะคะ ก่อนที่จะ
ใครจะดีอ่ะ
ไปบ้านนะคะ ก็มารดน้ำมนต์ก่อนนะ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต
บอกให้ตัดผมให้ตัดผมวันเกิดแฟนแทนที่จะตัดผมให้
นะคะ
แต่
เราหลอนหน่อยก็ไม่ได้นะ
no no
มันบ่นอีกแล้วค่ะทุกคน
ไอ้นั่นแม่เหยตัดผม เนาะ ตัดผมเลยอะมันอ่ะ
รู้สึกบ่นบ่อยเหลือเกินวันนี้เป็นวันอะไรวันบ่น
บ่นทุกวันเลยพี่บ่นทั้งวันทุกวัน พี่ไม่มีวันไหนที่ไม่บ่นหรอก
จริงไหม
รักรักสามเศร้าเราสามคน
วันนี้พี่พาเขาไปเที่ยวไหม
ไม่พาไป ไม่พาไปไหนบอกว่าพายาไป
เออ
ตานีตานีปราสาทนี่บ่ อ๋อ ไปทั้งสองเลยบ่ ไปไปขึ้นไปข้างบนถอดเอาอุ้มหลาน ไปค่ะ มามามาแล้วมามา ขึ้นไปข้างบนนะคะทุกคน นี่ไงเหมียว
มามาเนี่ย
ขยับไปใกล้ๆขยับไปเนี้ย
มา เออมามามา
โอนขยับ
มามา
ข้าวฟ่างนั่งลงข้าวฟ่างกลัวน้ำมนต์เด้อ
มาพาลงตาลงไปเนาะเดี๋ยวจะ
มาหลวงตาหลวงตาเปาะให้หนึ่ง
มันจะกลัวเลยไปโอ้อะไรคุยสนุกเจอที่เราเลยเอาไว้เจ้าเด็กคือเด็กเนาะอย่าไปใส่ใจ
จ้า
ก้มๆอ่ะมา
อ่ะก้มลง ก้มมาลง
จ้ะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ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  สิกตาบุรุษเตนะบุตรสัสสะนะตุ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  สิริ
กราบ กราบก่อน กราบเร็ว
ทางให้น้องด้วยเก็บ
ไป กลับบ้านเรา เราก็รดน้ำมนต์เสร็จแล้วนะคะ เป็นสิริมงคลให้กับชีวิตนะคะ วันเกิดปีละครั้ง ต่อไปก็ พระที่ดีที่สุด พระพรมน้ำมนต์ให้สิบวัด ก็ไม่เท่าพระอยู่ในบ้านค่ะ ทำบุญอีกสิบวัดยี่สิบวัด ทำแค่ไหนแต่พระในบ้านเราไม่ทำ เราก็ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าคนพระในบ้านเป็นคนที่ทำให้เราเกิดมา เราต้องไปหาพ่อหาแม่ ต้องไปไหว้พ่อไหว้แม่ด้วย เพราะว่า วันเกิดเราเท่ากับวันตายของแม่นะทุกคน จะบอกไว้เลยว่าวันแม่ แม่เนี่ยเป็น จ้าจ้านายนายยายติดมุย อ๋อ จ้า แดดแดด
ปิดไม่ได้ไหม
ปิดได้ยัง ก็ต่อไปนะคะ เราก็จะไป
ตาย
ทำบุญกับพ่อแม่ สาวนุ่นทำไหมนี่
หนอน
เอาก็วันเกิดตัวเองไงวันนี้
ต่อ
อ๋อ ให้เฮ็ดหยังสันวันแม่วันลูกเกิด
วันเกิดนะรุ่น
ขอตังค์แม่
ขอตังแม่นะคะดูลูก
กำลังกลับบ้านขอตังค์แม่
คัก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 
ตรงไหนที่ไหน
ไปที่บ้านเราจอดบ้านเราเลย
แล้ว
บ้านแกอยู่ตรงนั้นแถวๆนั้น
ไปดูยักษ์ไหมว่าง
ล็อกรถหน่อยค่ะ
นี่ยักษ์นี่ยักษ์
เราก็จะไปเอ่อ
นี่มานี่มาดูทางนี้มาดูบนฐาน
เฮ็ดบุญน้ำแม่น้ำผัวนะคะ พี่น้อง
ตู
ประตูใคร
เฮ้ยยักษ์ ยักษ์
ดูยักษ์
นี่ยักษ์
ทำบุญให้แล้วนะคะอย่ามาเบียดเบียนนะคะก็
ไม่ดูใช่ไหมไปดูแล้ว
อุ้ยไหน
โอ้
ไหนยักษ์
ทำบุญให้ทำไมหรอ
จ้า
ไหน
โอ้โห
ไหนอ่ะ
ไม่ได้ลูกโป่งแม่ไม่มีตังค์
ไม่ต้องมาคอมเมนต์นะคะเอาเวลาที่คอมเมนต์ไปทำมาหากินนะคะช่วงนี้ก็
เดี๋ยวกัดเดี๋ยวกัด birthday happy birthday อานุ่นหน่อย
ไม่ค่อยดีนะคะเดี๋ยวจะ
นะ
ยากจนไม่มีอะไรกินเนาะ
happy birthday อานุ่นหน่อย
อืมเดี๋ยวตรงนั้นทอดไข่ให้เขากิน
ทำไมถึงไม่
ได้ค่ะแม่แกงให้กินแล้ว
ฮะ
ปวดท้องอ่ะ
วันเกิดนุ่นกาจะได้
ทำแล้วค่ะ ลูกค่ะ
กว่าจะได้
ค่ะ
กับ
คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด
เคยทำกับ
ก็ทำไว้แล้วไง
แชร์นะคะ
ให้แต่แม่ทำ
กด subscribe ช่วยช่องสาวโบสายลุยได้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ตัวเอง เคยทำทำแต่แรกๆ
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะเบื่อมากเลยค่ะ ปวดนะคะ
แม่เหรอ แม่
จ้า
ไม่เคยรักเขาเลย
โกง
จ้า
อ่ะ
ไม่รักหรอกไม่ทำกับข้าวให้กิน
ดูนะคะดู
เดี๋ยวเพิ่งปวดเราเมย์ที่รักนะคะกลับไปถึงบ้านนะคะทำกับข้าวให้กินนะ
ใส่เท้า
เออดีมากต้องทอดไข่
อยากกินอะไรคะ
ทอดไข่
เขาจับตรงไหน
ขอจับนมหน่อย
ทอดไข่
นิสัยไม่ดีเลยนะคะทุกคนเป็นผู้หญิงขอจับนมผู้ชาย
บ๊ายบายค่ะ
ไปค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน
คนเดียวเลย
สวัสดีค่ะ
ทอดไข่ให้กินนะ